ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับวันนี้ผมได้นำเอาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์เกศทารุซุ้มนะว่าพระเก่าถึงยุคถึงสมัยนะครับดูท่านลองดูนะพระ พุทธศิลป์พระองค์นี้นะครับงดงามนะครับงดงาม ท่านลองดูเม็ดรัตนชาติหรือดูมวลสารนะครับดูมวลสารที่ผสมลงไปในเนื้อพระนะครับงดงามจริงๆนะครับจะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ พระแบบนี้ ท่านผู้ใดไม่เล่นนะครับแต่ผมเล่นนะครับเพราะเป็นพระแท้จะเห็นมวลสารชัดเจนนะครับท่านลองดูแล้วตามซุ้มแก้วเส้นหวายนะครับเส้นหวายซุ้มแก้วใหญ่นะครับจะเห็นเม็ดรัตนชาตินะครับฝังอยู่นะครับและเห็นมวลสาร อย่างชัดเจนเลยนะครับอย่างชัดเจนสวยงามดูตัดขอบข้างนะครับตาม จะเห็นมวลสาร นี่ด้านหลังนะครับจะเห็นมีเหล็กไหลไพดำฝังอยู่โผล่ขึ้นมาเห็นว่างอกสีดำๆนะครับ สีดำๆนะครับถ้าสีขาวๆสีอะไรเขาเรียกเม็ดรัตนชาติสามสีนะครับมีสีแดงสีขาวแล้วก็มันมีหลายหลากนะครับเขาเรียกเม็ดรัตนชาติที่ส่วนผสมของมวลสารของพระสมเด็จโตนะครับสมเด็จโตพระองค์นี้เป็น พิมพ์ <coughs> ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เกศทรุซุ้มนะเกศทรุซุ้ม ท่านลองดูนะครับ ลึกมากนะครับลึกคมลึกชัดมากนะครับและท่านจะเห็นเม็ดรัตนชาติตามหน้าผากตามเศียรตามองค์พระนะครับตรงปลายเท้าท่านเห็นหรือเปล่าเม็ดรัตนชาติสีขาวๆเห็นหรือเปล่าครับมวลสารเห็นอย่างชัดเจนเลยท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับทักมาได้นะครับทักมาได้ในไลน์นะครับไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์นะ0946204471นะครับท่านลองดูนะครับ พระแท้มันเป็นธรรมชาติแบบธรรมชาติแต่จะปลอมไม่ได้นะครับมันฝีมือมนุษย์จะทำปลอมไม่ได้นะครับพระองค์นี้นะครับเก่าเก่าดูเก่าแบบเป็นธรรมชาติ ครั้งนี้ผมเก็บไว้นานแล้วนะครับผมเก็บไว้ผมเพิ่งไปเห็นก็เก็บไว้ไปค้นดูไปเจอผมได้นำผมเคยทำคลิปมาลง 2-3 คลิปแล้วนะครับนี่ผมมาวันนี้ผมกลับมาทำคลิปวิดีโอมาถ่ายเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันมอง ได้คือว่าท่านผู้ชมจะได้เห็นว่า พุทธศิลป์และความงดงามขององค์พระ องค์นี้นะครับเป็นสมเด็จแต่วัดระฆังนะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์เสียนโตคือทรงเป็นรูปทรงพระแก้วนะพระแก้วท่านใดสนใจ 0946204471 นะครับนี่ถ่ายเต็มองค์นะครับถ้าขยายมาใกล้ๆจะเห็นเนื้องดงามนะครับ และมี น้ำมันตังอิ้วนะครับมันตังอิ้วโผล่มาเห็นชัดเจนและมีมวลสารมีแป้ง สีขาวๆนวลๆนะครับจะโผล่มาให้เห็นเล็กน้อยนะครับเล็กน้อย สีขาวๆนวลๆนะครับ เป็นพระที่งดงามพุทธศิลป์งดงามจริงๆนะครับท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับอย่าลืม ผมนานๆเอาพระ สวยๆพระแท้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจด้วยถ้าท่านผู้ใดชมท่านใดสนใจนะครับติดต่อหลังไมค์หรือเบอร์ไลน์นะ0946204471นะครับติดต่อมาได้หลังไมค์หรือทางโทรศัพท์นะครับ ผมจะแพร่ภาพใน YouTube อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยใน TikTok นางฟ้ากลับมาวัดในรายก็นางฟ้ากลับมาวัดไอ้นะ ไอ้ไม่ใช่นะครับขอโทษทีนะครับทาง Facebook นะนางฟ้ากลับมาวัดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้ขอบคุณ